เออ ครับ ครับ
ไม่ตอนแรกคิดว่าเปลือกสีขาวๆสีไข่ไก่อ่ะสีแบบ
ไปหม้อจอด มาแล้วครับตาอ้วนผักสด
อ๋อนี่ไงเขามีใช่ไหมที่ลงเฟซ
ผักถูกผักสดผักใหม่
ว่า
โอ้ไม่อย่างปลาล่ำปลาเหลือนี่วะนี่
ฮอต
ฮะ
ที่รักอ่ะ
ตลอดอ่ะ
ที่รักกันอ่ะ
อ่า
เออ
ตาอ้วนซุกเงินเมีย
อ่า
สามสี่กระเป๋า
อ่าอ่า
พูดอย่างนั้น
แล้วก็บอกไม่มีทอนไม่มีทอนแล้วก็ซุกซุก
แล้วเราบอกว่าเรารักกัน
แหมไง
ทอน10 บาท
มาแล้วครับวันนี้มี ต้นหอม มีพริก มีมะละกอ
ฮอต ฉีดยาให้เก็บตายอ่ะ
ฟักทอง
ฮอต
บักเออบักเออ
ฉีดยาให้เก็บตายอ่ะ
ฮะ
ฉีดยาให้เก็บตายอ่ะ
นะ
ตาอ้วนมันเชื่อมได้จริงนะ
อ๋อ
นี่มันแครอทถุงละ20ลูกมะกรูดถุงละ20นี่มะละกอวันนี้เบอร์สวยตัวไหนบักกล้วยเตดวันนี้ถุงตัวไหน
80ก็ไม่มีผัว
บักกล้วยเตด80พริกละถุงตัวไหน ฮะ
ฮะ
พริกถุงตัวไหน
105
150นี่พริกขี้หนูสวยๆเลย
สวนนะสวนนะสวนนะ
ขี้หนูสวน
สวนใหม่นะ
ทองสามลูกร้อย
มาครับมีกะหล่ำ ฟักทองนี่ผักชีผักชี
กี่กรัมละ10 บาทเลย
ผักชี10 บาท10 บาทนี่ นี่
35
ปุ๊สุนบุญพอยังหัวจังซอ
สามลูกร้อยนี่ถุงใหญ่
นี่ผักชีสวยๆเลย
ขายทำไมนะ
กินกระเจียวกระลาบนี่10 บาท10 บาท มะเขือเทศ
แล้ว
อันนี้ดูเห็ดเห็ด โอ้ เห็ดมันอย่างนี้ตะวันหัวลอกก็เฮ้อไว้นี่ฮะ
มีไหม 20
อ้วนมันเท่าไหร่
โอ้
104
ถุงใหญ่
เอาบัตรคิวให้หน่อย
ถุงใหญ่ต่อใดก็
70
ถุงใหญ่70
ไม่กลับไม่กลับเอาบัตรคิวให้หน่อยนะ
นี่
เดี๋ยวเอาบัตรคิวให้หน่อยเดี๋ยวตอนบ่าย
ถุงเล็ก 40 บาทนี่ออริจิ
นะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ไอถุงเล็ก40ถุงใหญ่70
อันนี้ก็ออริจิเหมือนกันนะ
เอาละเจ๊เบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็ก
โอ้หัวหลอกก็เฮ้อไว้เฮ็ดนะ
เอาไป 20 เลย
มาครับเรียนเชิญเรียนเชิญถุงใหญ่ 70 ถุงเล็ก40
น่าขายไม่น่าจะ
เดี๋ยวเราลงมายิ้วมันไปหน่อย
นี่
ไปลงมานี้มัน
ขายไม่
มันแครอท
ไปส่งสาวๆหน่อยเลย
มันนี่ละถุงกระไดมัน
แล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจ
104 104
140
ถ้าไม่มีผัวนะ
ถ้าไม่มีผัว
เมื่อไหร่ผัวตายเมื่อคืนเนี่ย
อ้าวผัวตาย
ผัวเพิ่งตายเมื่อ
ผัวตายเท่าไหร่อ่ะ
มาแล้ว
ผัวตายเมื่อคืน
นี่ มะเขือเทศ20 20 นี่ พริกขี้หนูก็ 20 บาท นี่ โทษนะครับป๋า
เบอร์ 8 ครับ
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ
มันถุงหนึ่งพอถุงหนึ่ง 200 แล้วนะ 10 บาทแถม
ต้นหอมขาวจั๊วะ
อะไรนะ
สองกล่องก็ได้
สองกล่อง 100 เดียวไป
ขึ้นรถเร็วๆ
เอากี่ถุง
ถุงเดียว ถุงหนึ่ง ไอ้มะกอถุงหนึ่ง
มันเท่าไหร่วะ
อ้าว <laughs> คิดดิ มาครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ ตาอ้วนผักสด
ไป 320 320 ตังค์